สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้วีคที่ 4 นะครับ ก็ ผมจะมาทำโครงงานเรื่องการพัฒนาตัวเองนะครับ เรื่องการฝึกอ่านออกเสียงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องกัญชานะครับ ประโยชน์ของกัญชา หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยโทษมันเยอะแยะ แต่จริงๆแล้วประโยชน์มันก็มีบ้างนะครับ โอเคเรามาฟังกันนะครับ แบบคร่าวๆ โอเค 1นะครับ กัญชาสิ่งที่ประโยชน์ของมันก็คือรักษาภาวะเบื่ออาหารครับ โอ้โห ดูดีจังเลย กัญชาใช้เป็นสารกระตุ้นความอยากอาหารครับ อยากกินอยากอะไรต่างๆ จะช่วยชะลอน้ำหนักลดในผู้ป่วยมะเร็งอีกด้วยนะครับ โอเค แฮชแท็กนะครับ ผู้ป่วยมะเร็ง 2ครับ ป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วย รับเคมีบำบัดนะครับ ครับ 3นะครับ รักษาโรคลมชักที่แผลรักษายากนะครับ และโรคลมชักนะครับที่ ยารักษาภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วย เสื่อมแข็งนะครับ 4นะครับ รักษาภาวะปวดประสาทส่วนกลางที่ใช้วิธีรักษาอื่นๆแล้วไม่ได้ผลครับ 5นะครับ บรรเทาหอบหืด ยาแก้หอบหืดทุกตัวที่มีข้อเสียคือมีข้อจำกัดนะครับ ทั้งประสิทธิภาพและผลข้างเคียงนะครับ เนื่องจากกัญชาขยายหลอดลมและ ทำให้ระบบร่างกายนะครับหมุนเวียนดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็น 5 ตัวอย่างคร่าวๆนะครับของประโยชน์กัญชานะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ โอ้โห รู้อย่างนี้แล้ว เราควรที่จะไป ดูดกัญชากันเลย